สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันประจำวันที่ 26 มีนาคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล ข่าวแรกวันนี้ไปจับตาการเมืองไทยกันก่อนค่ะ วันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่อาคารรัฐสภามีการลงมติ อภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตร ผลปรากฏว่าสภาผู้แทนราษฎรมีมติให้นางสาวแพทองธาร ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไป ด้วยคะแนน 319 ต่อ 162 เสียง
ดิฉันก็พยายามจะ
หลังเสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตร
สมาชิกอาวุโสพูด เมื่อสักครู่นี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีตลอด 2 วันเมื่อวันที่ 24 ถึง 25 มีนาคม วันนี้เวลา 10 นาฬิกาได้มีการลงมติที่อาคารรัฐสภา
กราบเรียนท่านประธานสภาเสนอขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผลปรากฏว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีมติไว้วางใจให้นางสาวแพทองธารดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปด้วยคะแนน
รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
319 เสียงต่อ
แต่หนักแน่นในหลักการ
162 เสียง คุณผู้ชมคะเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว นักร้องจากนครไทจงหายตัวไปหลังเดินทางไปประเทศไทย ก่อนถูกพาตัวไปยังฐานมิจฉาชีพในเมียนมา และถูกกักขังทำร้ายร่างกาย หลังการช่วยเหลือกว่าครึ่งปีเขากลับถึงไต้หวันแล้วเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พร้อมจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว
ที่แขนมีบาดแผลใหญ่น้อยเต็มไปหมดตามร่างกายก็มีร่องรอยการถูกทำร้าย คุณเฉินคังเย่นักร้องอาชีพจากนครไถจงได้เดินทางไปยังประเทศไทย จากนั้นก็ถูกพาตัวไปกักขังไว้ที่แหล่งกบดานมิจฉาชีพในเมียนมา
就觉得很奇怪，明明就在曼谷，为什么开车开这么久？那这中间我的行动也是被受限制。那当下其实三个外籍人士同坐一台车，其实我做什么动作，其实都已经来不及了。
คุณเฉินคังเย่กล่าวว่าเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วได้รับปากกับเพื่อนว่าจะไปไทยเพื่อช่วยขนของกลับมายังไต้หวัน แต่เมื่อไปถึงแล้วก็ถูกพาตัวไปที่เมียนมาโดยนอกจากจะโดนกักขังแล้วก็ยังต้องช่วยแก๊งมิจฉาชีพทำการฉ้อโกง และยังถูกขายต่อผ่านกระบวนการค้ามนุษย์ถึง3ทอดด้วย ระหว่างนั้นได้ขอความช่วยเหลือผ่านเพื่อน ให้นักธุรกิจไต้หวันในพื้นที่ช่วยไกล่เกลี่ยกับแก๊งมิจฉาชีพ โดยจ่ายค่าไถ่ตัว 100,000 เหรียญไต้หวัน และกลับถึงไต้หวันเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา
我要有他的讯息确认，然后后面真的他就是有在 message 跟我联系，联系我就了解当地的情形，然后还有坐标，然后提供给警方。
ส่วนชายแซ่เฉินที่ติดต่อมาหาในตอนแรกก็ถูกตำรวจเข้าจับกุมตัวแล้ว และกำลังอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
เน็ตไอดอลคู่สมรสชาวจีนที่ถ่ายคลิปสนับสนุนการรวมชาติด้วยกำลังทหารจนถูกสั่งให้ออกนอกประเทศ เธอเคยประกาศว่าจะอยู่ในไต้หวันต่อไปเพื่อต่อสู้เพื่อสิทธิของตน โดยเมื่อเช้าวันนี้ยังไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงมหาดไทย แต่ช่วงเย็นของวันเดียวกันกลับปรากฏตัวที่สนามบินซงซาน พร้อมจัดแถลงข่าวก่อนเดินทางกลับจีนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองย้ำว่าการปกป้องอธิปไตยไม่สามารถประนีประนอมได้ และจะสอบสวนกรณีอื่นๆต่อไป
ช่วงเย็นวันที่ 25 มีนาคม ยาหยาเน็ตไอดอลคู่สมรสชาวจีนได้ปรากฏตัวที่สนามบินซงซาน พร้อมสามีและลูกชายอีก 3 คน โดยก่อนออกเดินทางเธอยังได้ย้ำจุดยืนของตนเองอีกครั้ง กล่าวว่าการเดินทางออกจากไต้หวันไม่ได้หมายความว่ายอมรับข้อกล่าวหา และในอนาคตจะกลับมาไต้หวันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม และต้องการยืนยันความบริสุทธิ์เพื่อกลับมาอยู่ร่วมกันกับครอบครัวที่ไต้หวันอีกครั้ง
他们的母亲这样子含冤的离去，含冤的离去，我的小孩他们的身上会感到非常大的压力。
ผู้ที่มาชุมนุมประท้วงตะโกนว่าไปสู่สุคติและกลับไปมาตุภูมิ สถานการณ์ค่อนข้างโกลาหล ขณะที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไต้หวันย้ำว่าเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติจึงไม่มีช่องทางที่จะประนีประนอมได้ วันนี้โฆษกสำนักงานกิจการไต้หวันของจีนแผ่นดินใหญ่วิจารณ์ว่าพรรค DPP ใช้อำนาจตุลาการเพื่อกลั่นแกล้งคู่สมรสชาวจีน ทั้งนี้บนโซเชียลได้มีการเผยแพร่ภาพยายาหลังเดินทางถึงจีน โดยมีคนเข้ามารุมล้อมและถูกกลุ่มคนที่สวมหน้ากากอนามัยพาตัวออกไปจนกลายเป็นประเด็นถกเถียง
如果真的有这种状况，我并不意外。从我们多年的工作的实务经验来推敲、来判断，我只说非比寻常。
มูลนิธิเพื่อการติดต่อแลกเปลี่ยนระหว่างสองฝั่งช่องแคบไต้หวันมองว่ายังไม่ตัดความเป็นไปได้ที่ยายาอาจจะเกี่ยวข้องกับภารกิจรวมชาติ แต่ขอย้ำว่าในไต้หวันมีคู่สมรสชาวจีน 360,000 คน จึงอย่าเอาสาเหตุจากคนส่วนน้อยมาเลือกปฏิบัติกับคนอื่นๆ ขณะที่เฉียวเวยกับเอินฉีเน็ตไอดอลคู่สมรสชาวจีนที่สนับสนุนให้จีนใช้กำลังทหารรวมชาติก็ถูกเพิกถอนใบอนุญาตติดตามครอบครัวเช่นกันสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประกาศว่าต้องเดินทางออกจากไต้หวันภายในวันที่ 30 มีนาคมนี้ไม่เช่นนั้นต้องถูกเนรเทศตามกฎหมาย
คุณลิซ่าผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวไทย ฝ่าฟันอุปสรรคด้านภาษาและความท้าทายต่างๆ จนสามารถเปิดร้านอาหารไทยและเป็นที่ยอมรับจากชาวไต้หวัน แม้เผชิญวิกฤตโควิดและถูกพนักงานหลอกลวง แต่เธอยังคงยึดมั่นช่วยเหลือผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ให้มีโอกาสทำงานในไต้หวันต่อไป
คุณลิซ่าเจ้าของร้านกำลังทำเมนูผัดกระเพราอย่างคล่องแคล่ว กลิ่นของกระเทียมและพริกหอมอบอวลไปทั่วร้าน เพียงไม่กี่นาทีข้าวผัดกระเพราไข่ดาวก็พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้า ตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปีร้านอาหารแห่งนี้ได้รับความนิยมจากชาวไต้หวันที่หลงใหลในรสชาติของอาหารไทย คุณลิซ่าเจ้าของร้านเผยว่าเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่วัตถุดิบสดใหม่ เครื่องปรุงที่นำเข้าจากประเทศไทย และการปรับรสชาติให้ถูกปากคนไต้หวัน
ก็คือพี่จะชอบไปแบบว่าฉวนถงซื่อฉางไปแบบตลาดไปดีลเองหมดเลย แล้วก็เนื้อเป็นเนื้อแบบสด ทุกวันทุกวันอย่างนี้เลย
我住内湖，可是我会特别开车跑来这边买。
认识老板娘已经多久了？
快2、3年有了哦，就几乎一个礼拜会来买3次这样。
คุณลิซ่าเล่าว่าตอนแรกที่แต่งงานมาอยู่ไต้หวัน เธอยังพูดภาษาจีนไม่ได้ การใช้ชีวิตจึงค่อนข้างลำบาก ทั้งยังเคยโดนดูถูกเหยียดหยาม แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ เธอพยายามฝึกภาษาจีนและภาษาไต้หวันผ่านการดูโทรทัศน์ จนในที่สุดเมื่อสามารถปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่ในไต้หวันได้ จึงมีความกล้าที่จะเปิดร้านอาหาร เพื่อแบ่งปันรสชาติความอร่อยของอาหารไทยให้คนไต้หวันได้ลิ้มลอง
เพราะว่าตอนมาอยู่ใหม่ๆมาได้3 เดือนก็ท้องเลยแล้วเราก็อยากกินอาหารไทยมากแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะไปกินที่ไหนแล้วเราก็ยังพูดภาษาจีนไม่ได้ อยู่แต่ที่บ้านรอแต่แฟนซื้ออาหารกลับมาให้กินอย่างนี้
ที่ผ่านมาทางร้านเผชิญกับวิกฤตหลายครั้ง เช่นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 เธอก็หันมาใช้บริการแพลตฟอร์ม Delivery เพื่อให้ร้านสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ นอกจากนี้เธอยังเคยถูกพนักงานปลอมเอกสารมาหลอกลวงให้เข้ารับทำงาน จนถูกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบอีกด้วย
ผีน้อยคนเวียดนามผีน้อยเราไม่รู้ว่าเขาเป็นผีน้อยใช่ไหมเขามาสมัครงาน2 คนก็ทำเป็นปีเลยนะทำเป็นปีแล้วทีนี้พอจับได้ตรวจคนเข้าเมืองเขามาจับเราถึงรู้วันนั้นว่า เราโดนหลอก
แม้จะเคยถูกหลอกลวง แต่คุณลิซ่าก็ยังคงยินดีที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ทั้งคนไทยเวียดนามและจีนเข้ามาทำงานเป็นพนักงานที่ร้าน โดยหวังว่าร้านอาหารของเธอจะช่วยให้พวกเขาสามารถปรับตัวและอาศัยอยู่ในสังคมไต้หวันได้อย่างราบรื่น
เมื่อก่อนเจอปัญหาเราก็ร้องไห้เสียใจทุกวันนั่นแหละแต่ว่าเราต้องสู้ ต้องพึ่งตัวเองเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านเรา แต่เราอย่าไปคิดอะไรทำอะไรที่มันไม่ดีเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามแต่ก็อย่าท้อสู้ๆทุกคน
คุณผู้ชมคะฤดูชมซากุระในไต้หวันใกล้สิ้นสุดแล้ว ขณะที่ซากุระในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเริ่มผลิบาน ซึ่งเร็วกว่าปีที่แล้วถึง 5 วัน นอกจากนี้ซากุระในจังหวัดนางาซากิและโคโงชิมะที่เกาะคิวชูก็เริ่มบานแล้วเช่นกัน ซากุระพันธุ์โซเมอิโยชิโนะที่ศาลเจ้ายาสุคุนิเริ่มบานเป็นสัญญาณว่ากรุงโตเกียวเข้าสู่ฤดูซากุระแล้ว ในวันเดียวกันหลายจังหวัดในเกาะคิวชูก็ได้ประกาศว่าเข้าสู่ฤดูซากุระเช่นกัน ช่วงนี้อากาศเริ่มกลับมาอบอุ่นอีกครั้งทำให้ซากุระบานเร็วขึ้น โดยซากุระในญี่ปุ่นจะบานประมาณ 2 สัปดาห์ในช่วงต้นเมษายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นจะเริ่มเข้าสู่ฤดูซากุระ ขณะที่ซากุระในฮอกไกโดจะเริ่มบานในช่วงปลายเมษายนมีนาคมปีที่แล้วเทศกาลซากุระในญี่ปุ่นดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง 3,080,000 คน และคาดว่าปีนี้จะมากกว่าปีที่ผ่านมา พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ